เฮ้ย ลืมกดอัด ดีนะ กลับไปดูก่อน อะไรเนี่ย โอ้โห ภาพน่ากลัวมาก จี้คอมาเลย Culling Strike ถ้าพลังโจมตีเราต่ำกว่า 4 จะโดนเจือนหมด ลาก่อนพ่อหนุ่ม เอื้อ ตัวแตก skill ของน้องจูน ถ้าเกิดเธอเราโจมตีน่ะ
No prey, no pay.
น้องจูนจะสาดกระสุน ใส่ศัตรูทั้งหมดที่เตรียมโจมตี 1 damage เข้า Nexus อีก 1 damage จบ turn turn ของฉัน จั่วการ์ด ได้ตุ้ยนุ้ยลุยเลย ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยเนี่ยจะได้การ์ด
I'm not greedy.
Warning Shot 1 เป็นปืนใหญ่แล้วก็การ์ดของศัตรูอีก
My friends, though.
1 ตุ้ยนุ้ยขี้ขโมย อุ้ยมาแล้วทหาร เดมาเซียเป็นทัพด้วย
Approaching the battlefront!
ขอดูสถานการณ์ไปก่อน เฮ้ย พี่เค เอ้ย หรือฉลาม
The Vanguard stand as one!
โห follower เยอะ แถมตัวก็โหดโหด ดูจากทรงแล้วเราต้องเล่นเป็นสาย burn ขอใช้ Mystic Shot ยิงบ้านเลยครับผม ไหนๆ mana ก็จะรี พิว ตุ้ยนุ้ยต้องไปบล็อก
Ever consider a henching career?
แล้วก็ขอใช้การ์ดใบนี้ขโมยเพชร ด้วยผลของ Plunder จึงสามารถขโมยการ์ดของศัตรูมาได้2ใบ บล็อก โป้งโป้งแปะ
You get yours.
ยังใช้พี่เคไม่ได้ จั่วการ์ด เฮ้ย ตุ้ยนุ้ยคืนชีพ เหมือนเดิม ตุ้ยนุ้ยไปขโมยการ์ดเข้ามาลูก
Safety will cost you.
โอ้การ์ดใบนี้ทำให้ follower ใบ1ตัว
We can do this!
ทำอะไรได้นะลืม อ๋อ ใช้ spell 6 ขอนำเสนอ deck ใหม่ Pirate Burn เตรียมตัว ยิง จบ turn โดนเน้นๆแน่ จั่วการ์ด ลุงขายส้ม ลุงขายส้มเขา
I helped build this empire.
ต้อง Plunder ก่อนด้วย โอเค เรา Plunder ก่อนแล้วค่อยเอาลุงขายส้มขึ้น ยิงปืนใหญ่ ตอนนี้stack Gangplank เป็น 4/5 ลุงขายส้ม heal Nexus 3 ได้แรลลี่ แม่สาวแวมไพร์ลดเลือด 1 บวกพลังโจมตี
It's just blood, darling.
Every scar a lesson.
2 โอ้ยจัดเต็มเชียว ความสามารถของลุงคนนี้โหดมาก ถ้าพันธมิตรรอดจากการต่อสู้ ลุงจะบวก1ให้กับพันธมิตรที่รอด ทับไปเรื่อยๆ ใบ้ความสามารถลุงก่อน
A world without magic!
หยุดเดี๋ยวนี้ ถึงเวลาขึ้นเขียงแล้ว
I'll turn the tide!
ไอ้ลุงโดนใบนะ โดนปิดกั้น
Still have some fight left in me.
ความสามารถอยู่ ลาก่อนลุงขายส้ม บ๊ายบาย โดน10 damage เอื้อ
No regrets!
ตูมตูมแอะมาอีกแล้ว
I'm
buff ให้อีลิท
actually here. Welcome. There's so much to see.
ผ่านสิครับรออะไร turn ของฉัน จั่วการ์ด ได้ถังมา1ใบ ยิงปืนใหญ่ติด plunder จากนั้นอัญเชิญพี่เค ตั้งปืนใหญ่7กระบอกอะไรอะ เฮ้ย
No, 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 no.
ไม่นะ เอ๊ะมันไม่หายไป ตั้งปืนใหญ่แล้วเก็บไม่ทัน ต้องทีครับปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊ม อุ้ยรักตาย มาอีกแล้ว ปวดหัวกับเดมาเซียทหารเยอะโคตร เนื่องจากทหารเยอะเหลือเกิน
Seize the opportunity.
ลดทรัพยากรลงหน่อย ปุยนุ้ยลงไปสละชีพ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ ความสามารถของน้องจูนก็จะทำงาน
I'm ready.
Attack มั่ว มั่วมั่วมั่ว <laughs> จุ๊บจุ๊บ
Boys.
จบ turn จั่วการ์ด เราได้น้องเพตตี้
To the field!
ทหารหมดเมืองยังเนี่ย ต่อไปนะฮะ เราจะทำ combo ถังแตก อัญเชิญถังลงมา2ถัง มาดิ ปุ๋ง ปุ๋ง หมดเรียกเพตตี้แล้วกะว่าจะเพิ่มอีกสักถัง สรุปเขาเป็นปลาฉลามที่มีปืนใหญ่อยู่ข้างหลัง เราต้องเอาดาบคาตาไว้จิ้มไอ้ทหารคนแรกเดี๋ยวตาย รวมกับถังด้วยเป็น3 damage หวังจะให้น้องจูน up level
Don't get ahead of yourself.
ดาบคาตา จิ้มทหารซะ แล้วก็บวกกับระเบิดถังด้วย โป้ง ตูม เอื้อ น้องจูน
So this is it.
ว้าว เหลือ5 life point ถึงเวลาที่ต้องใช้การ์ดที่โดมาแล้ว เพิ่มเลือดให้เต็ม คูณ2พลังโจมตีแล้วก็เลือด ว้าว ตอนนี้พี่หลามเราเป็นสุดยอดฉลาม จบ turn ของฉัน จั่วการ์ด ได้พาเล่ การ์ดล่องเรือกับน้องจูน ถ้าเราอัญเชิญการ์ดใบนี้ น้องจูนจะขึ้นมาอยู่บนมือ แล้วก็ความสามารถของเรือจะคล้ายๆกับถังเลย ไม่ว่าเราจะใช้ spell ใช้ skill ก็จะบวก damage เพิ่มอีก1 เหลือแก๊งแพงเนี่ยยังไม่มา up level แล้วด้วย
Set the course!
ทั้งถัง กระสุนมิดฟอร์ โอ้โห เรืออีกต่างหาก แหวบมาแล้วครับผม
We strike
คนใหญ่คนโตแห่งเดมาเซีย
now!
ลุยเลยน้องจูน รวมพลังกับเรือ
Fortune favors the bold. Look alive! Captain's here!
มาให้หมดเหลืออีก1ใบ รอบนี้เราต้องจัดเต็มแล้ว เพราะว่ารอบหน้าก็ยังเป็น turn ของเขา ไม่งั้นเราเดี้ยงแน่ เอ้ย attack ไป
A waste of my time.
ด้วยพลังของเรือบวกกับกระสุนของน้องจูน
Meet them head on!
จะทำ 2 damage ใส่ศัตรูแล้วก็ Nexus
I won't back down.
ลาก่อนน้องจูน
Love ya.
ลดลงไป
Avenge me.
เอือ
Hell of a day.
Behold, Crown Guard's strength.
ก็มาดิครับ สู้ไม่ถอย ถอยก็ตายดิ
Yum, yum!
มาสู้กัน เอือตายคู่ เรายังเหลือ follower อีก2ตัว กันได้3ตัว
Who does not know the name Laurent?
วู้หมัดแลกหมัดกันแล้ว เพตตี้จะต้องเลือกว่าจะเอาถังหรือ follower และขอเลือก follower
Broke if you work, brown if you don't.
ไม่ยอม โดนตีหรอกหน้า สูสีมากอะ
You call this a fight? Hardly fair.
เดี๋ยว ฆ่าไม่ตายทั้ง 2 ตัว
One way to test them out.
ป๊อก ป๊อก ต่อไปใช้พาเล่เอาลุงนี่ก่อนเลย ตัวดี ยิง ยังเหลือการโหดสินะ จากการก่อนเลย
Down.
ได้เปรียบอยู่น้อยนึง เอาลงไป เรียก ถัง
Them good.
เขาไม่มี follower เอาลุงไปบัฟ 2 2 โอเค จัดไป
Laurents are born with blades in hand.
จบเทิร์น จบ จั่วการ์ด Mystic Shot ใช้ Mystic Shot บวกกับทางเอ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> ผิด โจมตี 3 damage ปุ้ง เหลือ4เอาไงต่อดี มาอีกแล้ว
I'm
โหยังมีตัวอยู่วะเนี่ย
actually here.
ยอมใจเลย
This'll send them running.
อัดเข้าไปดิ เขาไม่เอาอีกหนึ่งตัวมากัน ไว้โจมตีเรา แล้วก็เสี่ยง การ์ดที่จัว เราก็เช่นกัน เฮ้ย จบ turn แก๊งแพง follower แก๊งแพง follower โอ้โห เพตตี้ ย่าใช้การ์ดใบนั้นแล้วสินะ บวกพลังโจมตี3เลือด3อีกใบหนึ่งเป็นการ์ด spell วิ่งกลางปีกเดมาเซีย เราก็ไม่ยอมหรอกนะโดยพลังแห่งมิตรภาพแพตตี้เรียกเพื่อนมาด้วย
I need more hands!
นี่ไง เกี่ยวมา ตัวไหนก็ได้
Harry, report.
บล็อก ตัวแตก ผ่าน นายแพ้แล้วล่ะ อะไรเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวสองแล้วก็เลลลี่อีก ไม่จบสิ้น ไอ้บ้าเอ้ย
Run them hardly fair.
บล็อก สูสีจังวะ นี่เราจะต้องตัวแตกกันอีกกี่ครั้ง
ฉันไม่มีทางแพ้แต่ฉันต้องสู้ด้วยความเชื่อมั่นเชื่อในเพื่อน และตัวเอง และต้อง การเป็น duelist ที่แท้จริง เปิดของฉัน
จั่วงัดโอ้โหแกงแพง ตูมจบแล้ว GGWP ค่ะ
I won't stop coming for those who wronged me.